สอง ตุลาคม สองห้าหกแปด
เชฟ เอวยี่สิบหกองศา
เชฟบะ
รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องนะ เอาเชฟบ้าบ้า เออเซ็กซี่กระสูงกระสิกระดูนะดิเชโก เชฟ ไม่ไม่รักแล้วนะ โซ่ ขอเพียงรักเดียวเท่านั้นละ รีบมา เชฟ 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 เชฟ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับผมก็จบกันไปนะครับผมสำหรับรอบธรรมดารอบนี้นะครับผมท่านใดที่อยากจะอุดหนุนบัตรนะครับผมก็เรียนเชิญเลยแล้วกันนะครับสำหรับบัตรธรรมดาเท่านั้นนะครับผมบัตรเหมาหนึ่งร้อยบาทและก็พิเศษสำหรับพี่ๆชาวทุ่งจับยวนนะครับผมคือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทบัตร วี ไอ พี สามารถร่วมสนุกกันได้ในทุกๆรอบเลย นะครับผมนะก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่เดินทางกันมาใหม่นะครับผมก็ แวะมาทางนี้กันได้นะครับผมอ่าหนีเมียหนีผัวมาก็มาทางนี้ได้นะพี่เนาะอ่ามาร่วมสนุกกันนะครับผมนะ
ไม่มีใครหนีมาหรอกเขาขออนุญาตมาแล้ว
ฮะ อ่าจริงหรือเปล่า
เออจริง
ถ้าเกิดว่างอนก็อย่าลืมฝาก ไว้แล้วกันนะครับผมซื้อ
โน่นซื้อของไปฝาก
อ่า
นะ
วันนี้ผมอาจจะไม่สะดิดสะดิ้งมากมายเท่าไหร่ นะครับผมคิดร่างกายมาด้วย
สิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์
สอง ตุลาคม สองห้าหกแปด
ไปสิโอ้โห ขอโทษทีที่ไปชอบก็หนูไม่รู้ ว่าแฟนมี ฉันหล่อดีหนูก็เลยชอบก็หนูไม่รู้ เราเบา เขาบอกเขาว่ามีหนูคนเดียวก็หนูไม่รู้ว่าแฟนมีฉันหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา ก็หนูไม่รู้เราเบา เขาบอกเขาว่ามีหนูคนเดียว โทษทีโทษที ที่ไปสิคนมี เจ้าของ จะตีตราจองเขาเป่าร้องว่าขอโสดจริงๆก็หนูไม่รู้ว่ามีแฟนแค่มาแต่ละสุดเฉียบนิดนิ่ง ก็หนูไม่รู้ จริงๆว่าเขามียอดหญิงคอยห่วงขอโทษทีโทษทีโทษที อาทิไปสิคนมีคู่ควง ขอโทษทีผิดไปชอบพ่อผัว ถ้าไม่ทุกข์ให้ใจแย่แน่เรา ก็หนูไม่รู้ ว่าแฟนนี้ฉันหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา ก็หนูไม่รู้เราหูเบา เขาบอกเขาว่ามีหนูคนเดียวก็หนูไม่รู้ว่าแฟนนี้ฉันหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา ก็หนูไม่รู้เราหูเบา เขาบอกคนเดียว ก็หนูไม่รู้ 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 หมดเรื่องขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อ่า ลาปฐมฤกษ์ผมมาก็สำหรับในทุกๆค่ำคืนเลยนะครับผมของงานผู้ตัดสินผู้แปลครั้งที่สองนี้นะครับ